ของคุณเก่ง สาม ได้ดาวสาม สามเป็นอะไรดูป้า ดิ้นรน แสวงหา ดาวสามที่ดาวแสวงหาโชคลาภ สามเป็นอะไรคิดดูเลย เนี่ย ขยันมีไหวพริบในการทำมาหากิน แล้วสามเป็นยังไง สามชนสามก่อน อย่าลืมมาชนกันก่อน เป็นคู่สหายกัน เห็นไหมอันนี้เป็นคู่สหายกันนะ และเป็นคู่สหายที่เป็นอะไร ยังความพึงใจให้เกิดเรื่องอะไร ก็ตัวเราเองนั่นแหละ นะเพราะอ่านทั้งแถวนี้ก่อน ตัวเราเองนั่นแหละ ทำบีบคั้นตัวเราเอง ให้มีความดิ้นรนขุมทรัพย์คือดิ้นรนดิ้นรนเพื่อทำไม สนองต่อความเห็นของเรา จิตอารมณ์ของเรา ความจำได้ความหมายก็รู้ของเรานี่แหละเป็นตัวสะท้อนสองตัวนี้มันไปด้วยกันเลยทั้งจิตอารมณ์ความคิดจะไปด้วยกันเลยนี่หาความสำเร็จความสุขความเจริญ ในชีวิตความก้าวหน้า ในที่เรื่องการทำมาหากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ได้ยายก็ว่าเป็นนั้นนะนี่ไงมหาอุปถัมภ์พึ่งพาตัวเองให้ได้ ยังไงต้องพึ่งพาตัวเองได้ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นความเป็นอยู่เลยเพราะเป็นดาวอายุ เป็นความเป็นอยู่ที่คุณเกิดมาเลยเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นยังไง อะไร สาม อ่านให้ถูกนะเข้าเสาอังกฤษนะ สามเจอสี่นี่ สับสนวุ่นวายก่อนเพราะมันติดด่าน สับสนวุ่นวายอยู่ยังสับสนวุ่นวายอยู่ สับสน ก็หมายถึงดาวสี่ วุ่นวายก็ดาวสาม มันก็แสวงหาทฤษฎีปฏิบัติกันลองแล้วมาหาวิธีหนทางการยังตามเจอแบบ เจอดาวสี่ก่อน ยิ่งเจอสี่สี่เป็นอะไรปั๊บดูตรงนี้ก่อน สี่เป็นมรณะนี่ก็เหมือนกันเลย เฮ้ยเกิดมาอย่างเงี้ยแสวงหาทำท่าว่าดีตอนแรกนี่มันอยู่นี่ พอดิ้นรนขยันทำไปปุ๊บมันเจออุปสรรคเจออะไรต่างๆสิ่งที่มันคาดหมายไม่ถึงเพราะมันเป็นภพมรณะ เจ้าที่เจ้าทางก็ไม่ยอมช่วยสักทีอะไรเงี้ยเทวดาก็ไม่ช่วยสักที มันก็เลยเกิด อาภัพ ความคิดตัวเองนะ ว่าตัวเองนี่มันไม่อะไรว่าอาภัพหรือเปล่าว่าเงี้ยอะไรก็ว่าเขาไปตามเรื่องของความคิดละเนี่ยนี่ก็คลื่นทะเลเหมือนกัน เนี่ย อาภัพเรื่องอะไรที่ว่าอาภัพนี่ไงมหาติโชคเคหังมันไม่ทำทำไมมันไม่ได้ตามนั้นสักที คิดจะทำแล้วมันก็ยังไม่ตามหวังสักทีเนี่ย กรรมะนี่ก็ทำแล้วนะพฤติกรรมแล้วก็ทำแล้วนะแสวงหาทำอะไรทุกอย่าง เนี่ย อาชีพการงานพอมีปัญหาเราแก้อยู่นั่นนะแก้ทุกที มันก็ติดดานอยู่ไง ทีนี้เราก็อ่านจูจีไป พอถึงที่สุดมันเป็น4 เจอ 5ทีนี้ก็ดี4 เจอ 4 เจอ 5พอมันได้เปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง พัฒนาสิ่งที่เราเรียนรู้ขึ้นมา ไปเรียนรู้อะไรก็ตาม ดาวนี้ดาวห้าดาวฝึกฝนตัวเองดาวธรรมะ เป็นมูละไง สวยไง ขึ้นต้น ห้าเป็นอะไรอธิบดีด้วย ส่วนหนึ่งแล้วมันได้อธิบดีคือ ยังไงก็คือได้อะ เพียงแต่อย่าไปตั้งความหวัง 100% หน่อยแค่นั้นเอง ได้ยังไงก็ได้อธิบดีมันหัวสูงมันอยู่ที่สูงอ่ะ มันยังไงต้องเจริญอ่ะ นะ เจริญเรื่องอะไรไอ้นี่ไง สักกะปฏิภาณเราแก้ปัญหา แก้ไปบางครั้งก็เจอเรื่องหงุดหงิดไปแก้ไปหงุดหงิดไปแก้ปัญหาชีวิตตัวเองไป แต่มันก็ได้กินผลแล้วนะตอนนี้ได้กินผลแล้วนะขึ้นมาเนี่ยได้กินผล ทีนี้มันก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จนี่ไงลาภะได้มาเรื่อยๆได้มาเรื่อยๆในสังคมเพื่อนฝูงก็เห็นชัดด้วย ว่าโอ้แจ๋วขึ้นมาเนี่ยพนัง จะประกอบอาชีพการงานอะไรได้ทั้งนั้นเลยสำเร็จเงินทองก็ไหลมาให้เราเห็น มันก็เริ่มหายอาภัพ จะเริ่มหายอาภัพ5 กับ 3ก็ชนกันตรงนี้ ผู้สมผลสมประโยชน์ที่เรา ตั้งความหวังที่แสวงหาไว้ นี่ไง ชาตินี้เกิดมา ต้องเป็นอย่างนี้ รับประกันคือว่าต้องเป็นอย่างนี้ไงความหมายอะไรเงี้ย นะทีนี้ก็อ่านจุจีจบ เราก็มาอ่าน เราก็มาอ่าน อังควิชาธาตุ นะ3เจอ4เป็นประธานหรือว่าเป็นตัวเหตุ สั่นสะเทือนอยู่ไหน4ก็ต้องมาเจอ2สั่นสะเทือนหรือปฏิกิริยาที่มันเกิด2ชนกัน1คู่กิจวัตรประจำวัน หรือเราจะเรียกว่าจันดับก็ได้ อาทิตย์ดับไม่ใช่จันดับถ้ายิงมาทางนี้อาทิตย์ต้องดับนะยิงไปเจออาทิตย์ไปบังอาทิตย์ดับ ทำไมต้องไปบังอาทิตย์ดับมันเป็นทุกขังตรงนั้น พอมันไปบังก็เกิดคาด นี่แหละ มันเกิดคาดมันถึงเป็นทุกขังด้วยแล้วเกิดคาดด้วยสองเด้ง เด้งแรก จานมันเป็นปูติ มันเคลื่อนย้ายเร็ว มันจรลีหรือมันโคจรเร็ว นะโคจรเร็วก็คือว่า เป็นไงล่ะโคจรเร็วแล้วเป็นยังไง ก็มันมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงที่เร็วเพราะมันเป็นทุกขังให้เราต้องแก้ปัญหา เราอยากจะได้อะไรก็เร็วๆก็ได้ให้มันมั่นคงเร็วๆก็ได้ แต่เราที่ดันดับมันมีแต่รายจ่ายขึ้นมาจานมันไปบังแสงอาทิตย์ดับ ตัวเอง ไปบัง เงินทองของเหลืองขาวไปบังอาทิตย์มันก็เลยไม่เห็นเป็นเงินทองของเหลืองขาวก็แค่นั้นเองมันมัวๆอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ผมว่า มันก็มีจันเพ็ญจันดับอ่ะ มันไม่ได้บอกเป็นตลอดเวลาแต่กิจวัตรประจำวันคือคุณต้องขนขวายขนขวายเพื่ออะไร ก็ไปเจอดาวหนึ่งเพื่อจันทร์ดาวหนึ่งปุ๊บนี่ไง ภริยังอาตมาสิ่งที่คุณอยากจะได้ เกียรติยศศักดิ์ศรี มันยังไม่ได้มุ่งเงินก่อน เพื่อจันทร์ดาวหนึ่งปุ๊บนี่ไง มันมุ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีก่อน ฉันต้องมีเกียรติยศศักดิ์ศรีขึ้นมามุมานะเรื่องเกียรติยศนี่ไงพังคะด้วย มุมานะเรื่องนี้เลย มุมานะเรื่องนี้ก่อน ประธาน กิริยา หรือสั่นสะเทือน แล้วมันถึงจะมาเป็นกรรมขึ้นมาหนึ่งก็อ่านขึ้นไปดิเห็นไหมก็เจอทาสาเหนื่อยด้วยโอ้โหอลิด้วย นะอลิด้วยแตะไม่ได้นะแตะศักดิ์ศรีไม่ได้นะเนี่ยขี้ใจน้อยเลยล่ะเนี่ย เป้าหมายที่เราหวังไว้นะ อ่ะคลิกหนึ่งดูอ่านดูก็ได้ เนี่ย มีที่ นะฮะขี้ใจน้อยนะ ยากที่ยอมใครง่ายๆนี่ไง มันก็บอกมันเห็นนะ นี่คำย่อที่อาจารย์ดูมาผมเอามาใส่นะเฮ้ยดีนะไปอ่านเนี่ยนะผมว่าไม่เลวนะเตือนสติบางครั้งมันลืมนะไม่ดีแต่ผมไม่ค่อยได้เป็นอาชีพทายไงก็เลยลืมต้องมีมั่ง นะ สั่นสะเทือน แล้วบารมีอยู่ไหน4 2ก็ต้องมา7นี่คือหัวเสาเหมือนกัน นะ7หัวเสาเป็นสีด้วยเอาก็ดีที่เป็นสีอ่ะ ของคุณโอมเมื่อกี้เป็นการกินีนี่เป็นสีสิริมงคล นะ7หัวเสาเป็นสีด้วยสีเป็นอะไรสีเป็นธงชัย โอ้โหกระแจ๋วสิอ่ะคลิกดูเลย นี่ สำคัญตนยิ่งใหญ่นะแต่งตัวให้ภูมิฐานไว้ อาจารย์เฮ้ยต้องแต่งมากให้มันไว้ เขามองเรา มองปุ๊บมันอันนั้นเลยต้องให้ภูมิฐานไว้เลยอาจารย์บอก ยิ่งจะไปแบงค์ไปเบิ้งนะ แต่งตัวชาวบ้านนี่ไม่ได้นะแกบอกมันต้องให้ ผิดเลยแล้วบอกง่ายมันเท่เลยอ่ะมันว่าถ้าอย่างนี้เจ็ดของเราแต่งกันเท่เลยคนมันนั่นเลยล่ะมันยอมให้เลยล่ะ7 กับ 6มันเจอ7 6นี่ไง7 6ชอกช้ำและกำใจก่อนตอนแรกต้องอ่านอย่างนั้นก่อน เพราะอะไรถึงต้องอ่านอย่างนั้นก่อน เพราะว่า6เนี่ย7มันสวยนะสีมันสวยแต่ว่าตัวนี้ก่อน มหาโจรยาติ เห็นไหม คนมันคอยจ้องที่จะเอาประโยชน์จากเรา แต่งกุมฐานปุ๊บมันก็มองมันเอาประโยชน์จากเราได้เนี่ยคล้ายๆเลยอะไรเนี่ยทาสีนะเขาจะสมประโยชน์เขาในมาตา ที่มันยิงมันเจอ6 6มันเป็นนาวังกับมหาหินะเห็นยังเพราะฉะนั้นอย่างนี้ต้องทายว่า ทายทางเสียก่อนทางเสียก็คือว่า มันต้องผิดหวังก่อนชอกช้ำและกำใจก่อน เนี่ย มันต้องชอกช้ำก่อนนะก่อนที่มันจะยืนหยัดอยู่บนหัวฉัตรได้เนี่ยบนเสาได้เนี่ยนะมันต้องเจอเหตุการณ์คนนี้ก่อนทั้งนั้นที่คนอื่นก็รู้ว่านะคนนี้เก่งสมชื่อนะเนี่ย6มันเป็นมนตรี แล้วก็เป็นราชา นะเป็นราชาตำแหน่งราชามันสวยไงนะแต่ยังไงก็ตามมันต้องเจอเรื่องนี้ก่อนมันต้องผิดหวังก่อน เห็นไหมเนี่ย เจอเสร็จปุ๊บมันถึงจะ แถมพยายะอีก เห็นยัง 6เดี๋ยวพยายะเข้าไปอีกแต่พยายะนี่มันก็ทายด้วย มันก็เป็นธรรมดาน่ะคนเราก็ต้องมีรายจ่ายมีค่าใช้จ่ายมีอะไรไปเราสุขไง เพราะว่าทรัพย์สมบัติกูก็ต้องเอามาใช้ทำนั่นทำนี่ไปอะไรจะแปลยังไงก็ได้แต่ยังไงก็ตามมันก็เกิดการพัฒนาการ เนี่ยผู้พัฒนาการอาจารย์ว่าพัฒนาการไป คิดไปเพ้อฝันคิดไปเพ้อฝันไปทำไปอดทนทำไปพัฒนาการไปก็ขึ้นมานี่ไงเป็นปึกแผ่น เป็นผู้นำคนขึ้นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาทำนี่สิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึงแล้วเพราะ เขาเรียกว่าบารมีกรรมมันอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมนี่เอาอาจารย์ดูอย่างสอนเอามาไว้ตรงนี้อะไรมา ก็เย็นให้เราอ่านพร้อมกันเลยว่าเฮ้ยมีบารมีเป็นผู้นำคนทันทีเลย ไม่ใช่กระจอก ถ้าจะอ่านให้ ลึกเข้าไปอีกคุณต้องใช้ทางนี้ช่วยแหละป๊าบเข้ามามีตรงไหนไหม หกมันเป็นมหาจักรอีกโอ้โหยิ่งชัดเลย เวลามาพวกมันเร็วกว่าจักรอะเคลื่อนที่เร็วกว่าเวลามาทีรึบ มาไม่รู้มาได้ยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเลย ดาวเด่นขึ้นมาเลยเจ็ดเป็นนิดเห็นไหม แต่คุณต้องบินข้างล่างก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปขอรับสมัครงานดี เขาต้องดูฝีมือ เหมือนไต่เต้ามาจากตำแหน่งต่ำๆที่เตี้ยขึ้นมาจนถึงอย่างนี้ และก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต นี่ไง เสาพลังจิตมันอ่านได้ลึก เสาอาตมานี่เป็นตัววาสนาที่มันมาขนขวายเอาใหม่ นี่กรรมเก่ามันระบุไว้แล้วว่าคุณจะทำอย่างนี้แล้วคุณจะมามันจะส่งผลมาที่หลัง ที่ของคุณเก่งมันดีตรงที่ว่ามันกลับข้างเสา นี่ไง อย่างที่บอกกลับข้างเสาก็บอกว่าเฮ้ยลองทำบุญใหม่ดีๆนะมันไปขุดคุยบุญเก่ามาส่งเสริมกันนะส่งเสริมให้มันโด่งดังยิ่งขึ้น นี่ไง มันกลับข้างกันเลยอ่ะโอ้ยกลับข้างกันก็ยิ่ง ขายง่ายขายง่ายขายง่ายไม่ยากละ กลับข้างกันปุ๊บรู้เลยเฮ้ยอย่างนี้ทำบุญใหม่ไปดึงบุญเก่าชักขึ้นมาก็ดึงดึงดึงเราเด่นขึ้นไปทันที นะแล้วแต่ละนี้นี่แค่ วิญญาณธาตุ ที่เราถ่ายนี่ ก็รู้แหละ แต่ของคุณเก่งนะมันมีสองอัน เพราะดันเกิดปีละกา เกิดปีละกาปุ๊บเนี่ย จำเป็นต้องคิดกอไก่ดูก่อนละ เพราะเวลา ตรงนี้มันเป็นบุญเก่าที่ติดตามเรามาฝังอยู่ในกมลสันดานที่บอก แต่พอเรามาเกิดในโลกมนุษย์มันโดนราหูปัดวิบากกรรมเป็นยังไงดูตรงนี้ คิดกอไก่ปุ๊บมันกลายเป็นนี่เห็นไหมภูมิมันเป็นจันทร์ครับไม่ใช่สามครับ ราหูมันปัด โลกเรา ราหูคือเลขแปด นะ มันปัดเป็นยังไงดูดิอ่ะ สามใช่ไหม ยิงมา สามเจอหนึ่งครับ คู่จุดประกายจุดระเบิด อุบิเหตุ คาดหมายไม่ออกคาดหมายไม่ถึง เนี่ยคาดหมายไม่ออกคาดหมายไม่ถึงเลยว่า มันจะไปยังไงมันเบียดลบเล้าตำแหน่งเบียด มันลบเล้าให้เรา จุดประกายจุดระเบิดจุดประกายจุดระเบิดเรื่องอะไรก็นี่ไง อัตตาอารมณ์ที่เขาคุ้นคิดทำอะไรจะพึ่งพาตัวเองยังไงตนแลเป็นที่พึ่งตนยังไงเห็นไหม จะอุปถัมภ์ตัวเองไงนี่มันตัวนี้มันลบเราตลอด ลบเล้าอย่างจริงจังเพราะ13คู่ศัตรู ลบเล้าอย่างจริงจังเลยลบเล้าแล้วเป็นยังไง อ้าว หนึ่งก็ไปเจอหก นี่ไง หนึ่งเจอหกก็เป็นยังไงคู่สมพลติดด่าน นี่ แสวงหา ดาวหก ความร่ำรวยไม่ได้ นะความทะยานอยากที่เราจะได้เก่งอยากจะให้เก่งอยากจะอะไรขึ้นมาเนี่ย แก้ปัญหาให้ได้หกเนี่ยเป็นผู้สมพลกันเนี่ยถึงแม้มันจะเสียหายไปเธอมาเหมือนศึกสงครามไง เจนศึกสงครามไงยิ่งทำยิ่งเจนศึกสงครามแต่ศึกสงครามตัวนี้มันก็ ตรงกับไพ่ที่เขาเขียนเป็น tower มันก็มีเสียหายมีอะไรมันก็มีโครงสร้างเหลืออยู่อะไร มันก็จะเป็นไปอย่างนี้เลย คุณจะออกมาเป็นแล้วชีวิตของคุณก็ต้องเจอแบบนี้เลยเห็นไหมมันจะผันแปรไปเลย เดี๋ยวดูของคุณโอมดิคุณโอมไม่เป็นอาชีพกอไก่เหมือนกัน มันตรงกันหมดเพราะ ราหูไม่สามารถปัด วิบากกรรมเก่าเขาได้ เห็นไหมนี่มันอ่านลึกซึ้งขึ้นอีกแล้ว นะราหูไม่สามารถปัด เมื่อไม่สามารถปัดปุ๊บมันเราก็อ่านได้ นะเมื่อกี้เรายืมอ่านตรงนั้นไปทีหนึ่ง นะเมื่อกี้เรายืมอ่านตรงนั้นไปทีหนึ่ง นะ7มาเจอ2ใน2ต้องดูฝั่งนี้ด้วยรู้จัก2เป็นเกษตรนี่ไง แต่คุณเก่งไม่ได้ลืม น้องโอมอ่านลืมนี่ไง2เป็นเกษตรนี่เกษตรมันได้ตำแหน่งทางนี้ไม่พอนึกออกไหม พฤกษาชะตาได้ตำแหน่งมันนะ มันจะสร้างมูละของตัวเองให้แข็งแรงโครงสร้างแข็งแรง เสาไม่ใช่เสาเล็ก ทำไมบอกว่าไม่ใช่เสาเล็ก นี่ข้างบนไง2เป็นเกษตร มันเป็นเกษตรไง สร้างเสาต้องการใหญ่นะ ถ้าไม่มีตำแหน่ง ก็แล้วแต่อารมณ์ ไม่มี ฤกษ์ นี่คือฤกษ์ที่มันบอกให้เรารู้ ใช้มากเลยล่ะฤกษ์กับยาม ยามก็เคยทายไปแล้วสอนไปแล้ว แต่ฤกษ์มันแฝงอยู่ทุกอัน เนี่ยแฝงเลยเนี่ยฤกษ์เกิด จันทร์เป็นเกษตรโอ้โหแจ๋ว นี่เป็นมหาจักรอีก นี่มหาสิทธิโชคเป็นมหาจักร โอ้โหสมองเราเป็นมหาจักรอีกเพราะฉะนั้นโถรวดเร็วทันใจ เนี่ยนี่มันต้องอ่านตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยเพราะตัวนี้เป็นตัวเหตุเบื้องต้นประธานไง เป็นประธานที่ชี้มา สำคัญมากไอ้นั่นเป็นผลพวงของมัน ให้จะเห็นเลยนะอย่างนี้นะออกมาปุ๊บ ประธานกิริยากรรมผลพวงของมัน อ่ะตัวนี้ มาตัวที่สอง ตัวที่สอง คลิกดู พลังจิต บารมีนำพาชีวิตบาป จิตอารมณ์ของเราคือดาวศุกร์ตนุ สัญญาความจำได้ความหมายก็รู้ หรือความเห็นด้วย ได้ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นอะไร ปั๊บ เป็นภังคะ ยึดมั่น เป็นทิฏฐิ ดื้อนะ มุ่งอนาคตจนตัวเองก็ยึดทิฏฐิมุ่งไปเลยยังทำยังไงหกเป็นอะไร ฟ้าเป็นนิด หกเป็นนิดก็คือว่า มันจะต้องดิ้นรนแบบ จากจุดต่ำสุด นิดนี่คือเวลาพระอาทิตย์โคจรหรือวงดาวจรโคจรนะด้วยมันจะเป็นวงรีรีหน่อยฮะ มันไม่ได้เป็นวงกลมดอกอย่างนี้นะ ส่วนบนสุดเขาเรียกว่า อุดมหาอุดมันโคจรไปสูงสุดพอส่วนล่างสุดเนี่ย มันก็จะเรียกว่านิดคือมันวงต่ำสุดอยู่ตรงช่วงต่ำสุด นะ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน เวลาชีวิตเรากำลังมุ่งไปเนี่ยความมหาดาเนี่ยมันต้องเป็นนิดเป็นนิดคือคุณต้องมองจากข้างล่างให้ต่ำสร้างตัวเองจากฐานต่ำก่อน แต่ไม่ได้หมายว่าชีวิตตัวเองจะตกต่ำหมดไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิด นิดเริ่มจากฐานต่ำๆเริ่มกับชาวบ้านก่อน เนี่ยเริ่มกับระบบชาวบ้านพื้นฐานน่ะพื้นฐานก่อนแล้วค่อยๆแตกเต้าสูงมาสูงไปจนเป็นมหาอุใหญ่โต นี่นะ เพราะฉะนั้นจิตอารมณ์ของเราคือเราสุขสนุกจำได้เลยวันที่มันเจอสามเข้าไป ไอ้3 6อ่ะ คู่อะไร คู่มิตรแต่เป็นมิตรชู้สาว เราต้องพ่วงเลยมิตรชู้สาวมันถึงจะออกความหมายที่ชัดเจนมิตรชู้สาวว่า ความแช่มชื่น สามเป็นอะไรก่อนล่ะสามเป็นอะไรก่อนเนี่ย อธิบดีความคิดความอ่านโครงการความคิดความอ่านอะไรของเขา นี่ อธิบดีเจอเข้าไปกับหกนี่ มุ่งมั่นมาทางด้านนี่อธิบดีความคิดโครงการที่คุณจะแสวงหา โภคทรัพย์สมบัติ กิเลสตัณหาทั้งหมด เนี่ยความทะยานอยาก ก็โลกนี้มันเป็นโลกของไอ้นี่อยู่แล้ว กามภพแต่เป็นเรื่องของเรื่องกิเลสตัณหาที่คนอยากได้ทั้งหมดอะไรมาเป็นภพขึ้นมาให้สมหวังให้สมปรารถนาเนี่ยพุทธะ เป็นที่ดีพบอ่านเราอ่านไม่ต้องอ่านลึกขนาดนั้นเอามาทางนี้เลยปั๊บมาสามมา สามมาเจอห้า คุณจะพบ ความสำเร็จเพราะมันคู่สมพล นะ ห้าเป็นอะไร มีตำแหน่ง ไม่มีตำแหน่ง